บัดนี้เป็นวันที่3สิกฎาคม2568ข้าพเจ้านายจตุรงค์พูลสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยาพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตองข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพิดชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนึ่งบทกาพระัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพะคขวาพุทธังพะคขวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะคขวตาธรรมโมธรรมังนัมมสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสัพพะกะสังโคสังฆนะมามิสองบทบูชาพระพิริพินาศอรังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปรินิพุทโธคุเนหิธรมาโนทานิปรามิหิจติสติยาวะชิวะอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังคโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสดชุมนุเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาฆาชันตุเทวตาสัทธมังมุนิลาชัสสะสุนันตุสาขาโมกขางสักเคการเมจารูเปคิริสิขารัตเตจันตาริคววมานี ตีเปรตเทจขาเมตารุวะนาคามีเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาฉลทระวิสามียะขาขันธพนาคาติตันตาสติเกยัมุนีวารามุนีวระวจจนาสาธโวมีสุนันตุธรรมะสัพนากาโลอยัมพรทันตาธรรมะสัพนากาโลอยัมพรทันตาธรรมะสัพนากาโลอยัมพรทันตาสี่บทสวดปุพะภาคะนะมกการนโมตัสสะพระขัพัโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระขัพัโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณะคัมภีร์ปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ 6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสละนังอัญญางพุทโธเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสทิเมหตุสัพพธานาทิเมสละนังอัญญางธโมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสทิเมหตุสัพพธานาทิเมสละนังอัญญางสังโฆเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสทิเมหตุสัพพธาเจ็ดบทสวดติระตนะปนามะคาถา พุททางนัเมรัตนาปูตะสลีลาจิตตางธรรมังนัเมรัตนปูตะวิสุทธิสารังสังคังนัเมรัตนาปูตตะสุสีลาธิฐิเอตังนเมติลัตนารัตนตยะวะหังสัมมาสมโมสลิตาวัจุวิเศษสปูตังอัญโยยยยะยุตตาคุณัโยคาวะสัปาวะตางอสุมิตยามิปีตเทวะยะถาติทันเตเอกามินาตติเลสัมมาสังภเวนะโลเกกะถาจิจจจเลจะปาตุปูตังคามพีละยานะวิสัยยัติตุทัตถังวินโยหีปติตชะเนหีวิชัญญาลูปัง โลกัมีเกหิจีกัทันจูปะัะพณียังเกสันจีสุทุวิทิตังกุณะกายา,ายายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตามปิสมุปสัสสตังมณสิสุทธะภาษาทาทานังปุญญาธีกานามสมุตานาตนะตมะปุณนภูมังทุกขปะปมุจนาโมขะสารานังขาตานาังปูชาละเหสุปะระมังอภิปูชนียังมิพานสชัชกิริยายุปะนิสัยยัตถังสัมมาสิกิเลยยสัมมาสโสธนสิทิยาจัสาถุหิอัตถากุสะเลหุปะสเสวนียังปาในหินจาปีสารานังขามณียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนนางสรนังคตธมหะรัตตินาทิวังคณะเนสุนัมัสสมานาปูเชมัจจาปิสะัสะตังสุปัสณาจิตาตาตะทานุปาลิจาริยาสถารตาจะปุญเยนะตัถากุสะสุก,กเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัสสะจัสถาปีสุวัติโหตุโยเจถาธรรมวินัยามหิประมาณะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภชังตสโสปนิสยะจะย,ยายายามปีโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปัสสาทาการโล แปดนมกมาราสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาประกัตโตสามังพุทธโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวินเนยังพุทธังบาลันตังสิลาสานะมามิโลกาสานาธันจาวินายะกันจัตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตลายาจาวินาเสมนตุธโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสศีโลกาสวิสุทธิมาขังนิยานิโกธรรมะธารัสตาลีสตาวโหสันติกโลสุจินโน ธรรมังวรันตังสีระสานามามิโมหะปะทาลาอุปัสสัตะทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตลายาจาวินาสเมนตุสัตถมัเสนาสุขตานุโคโยโลกัสปะปุปักกิเลสเชตาสันโตสยามสันตินิโยชโกจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังกัลโลติสังฆังวรันตังสีรกสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละติทิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตลายาจาวินาสเมนตุกาบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานโมอรหะโตสัมมา สัมพุทธสามเหสีนโนะโมอุตมะธรรมะสัสวาขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังขาสาปิวิสุทธสีลัติทิโนะโมโอมาตายาลัทธสัลตนาตยาสัสสะทุกังนโมโอมากาติตัสตัสสะวัตถุตตยัสปิกนโมกาลัพพาเวนะวิคัชันตุอุปัตถวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติหัวตูสัพพทานโมกาลัสเตเชนะวิธิมหิโอมิเตชวาสิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวมสุตรตังเอกาสมยังพระขาวสเกสูวิหารติ กปิละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคูสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวาอรหันเตหิอรหันเตหิทัสหิจารุกัาตูหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหตุนติพระควานตังทัศนายาพิคูสังคัญจาตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานางทะทะันญญงเทวานังเอตัทธโหสิขยังโขพระขวาศเกสุวิหานติกกบิละวัตถสุ กับปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเขนะสติิงบัญจัตเตหิพิคุสเตหิสเปหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกัทาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหนติภักวันตังทัศนายะพิคุสังขันจะยานูนะมยามปีเยนะทัขวาเตนุปะสังกเมยามาปุปะสังกมิตวาภักขวะโตสติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภาละวาปุริโสสัมมาจิตังวาภาหังปสาเลยะปสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะ เมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตาลหิตาพระกวัโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกวัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวานนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมาัสมยังทักิตาเยวะอัปราชิตาสังคันติอัตโขอัปราเทวตาพระกวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตระพิขโวสมาทัหังสุจิตตังอัตโน ผูชุกัมมกลงสู่สารทธิวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิละขันติปันติถาติอัตโคอปาราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาถาังอภาสีเสตวะขีลงังเสตวะปรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจัลันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอัปาราเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาถาังอภาสีเยเกจิพุทธังสระนังคา,าตาเสนาเตคมิสสันติอปายาภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวากายังปริปูเลสันติติอตโขพระวาพิกูอามันเตสีเยปุเยนอภิคะเวทสสุโลกาธาตูสุเทวาตาสันนิปฏิตาหงติตถาคัังทัศนายาภิกรูสงคัญจะเยปิเตภิคะเวเห,เหสุงติตมัทานาัลาหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระคัวันตานังเอตตปรมาเยว,วเทวาตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยยถาปิมายหังเอตาละหิเยปิเตภิคะเวพระว,วิสันติ อนาคตมาธานังอรหันต ah ุสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะขวานตานังเอตตัปปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมายะหังเอตตะระหิอาชิคิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาฏฐะสาธุกางมานัสิกะโลธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูปะกะวะโตปจัโสสุนภะขวะเอตัะทโวจระ สิโลกะมนุษย์กัสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตากิริขพพลังปะหิตตถาสัมหิตาภูถูสีหาวสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสสุทธาพิปัสสนะมนาวิลาพโยปัญจสเตยตวะวเนกาปิลาวัตเเวตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสเสนละเตเทวกายาภิกขันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตบประมากะรุงสุตตวาพุทธสัสสนาเตสัมปาตุละหูยานางอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอทตสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานาอมนุสยานามัตสุงอเปเกนันต์มัตสกุงที่สาสพาปุตตาหุงตันจะสพางอภิญญายาอวะกิตตวานาจักภูมาตโตอมันตายิสัทธาสาวะเกศาสนีนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถพิกาวโยเหวหังกิตตายิสามิกิลาเหอนุปุปภูสุสตสหัสสาวยักขาภูมากาปิละพัทวาที่มันโตชุติมันโตวันะวันโตยัะสสีโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชาสหัสสาะวตายขานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสีโนโมทามานาพิกามงพิกุณนางสมิติงวนางสาตาคิลาติสาสายขานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสีโนโมทามานาพิกามงพิกุณนางสัมมิติงวะนางอิเจเตโสลัสชาสหัสสายยขานันตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสักสีโน โมทัมานาพิการมุงพิคุณนางสัิติงวานางกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวศนนางพิโยนางสตตะสหัสสังยคขันนางปิยิลุป,ปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสมนิติงว่านางปุริมจ่าที่สังราชาทัตตะรัถภาษาสติคันทัพานนางอธิปติมหาราชายาสัสสศิโสปุตตาปิตาสภาะโวินทนามาะมหาพลายิาททิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสศิโนโมทัมนาอภิการมุงพิคุณนางสัิติงวานางทักขิณจ่าที่สังราชา วิรุฬหโหตัสปะสสติกุมพันฐานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอินทนามามหาภารันทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิีโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสัมิติงว่านาปะจิมันจัตทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาภารานทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิีโนโมทามานาพิกามุงพิกุนังสัมิติงวนาอุตตาลันจ hm ัตท <antique> ิสัง <genocide> <fucking> ราชากุเวโรตักปัสสะสติยักษานางอธิปติมหาราชายัศสิโสภุตตาปิตัสสะผาวงอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตแลยศสิโนมุศมานาพิกามงพิคุณังสมิติงวนางปุริมาทิสังทัตตัดลัทโธทะขีเนละวิรุณหาโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรตัดหังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัทธัลณมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัฒเวตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายา ุถนตุเวเินตูวิภูจะวิภูโตสหัจันทนกามาเสธโธจากินนุมันทูนิมันทูจะปนาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตติจิตาเสโหนจะขันทภนณโลราชาชะโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนขันทภาสหราชุภิโมทมนาอภิการมุงภิกุนางสัมิติงวะนางอัตาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกากรรมพรัสตลาอาคู ปายาคาสหายาติพิยามุนาทตะรัตจะอาคูนาคายาสสิโนยลาวันโนมหานาโคโศปาขาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหัลันติทิพพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตววนมัชชะปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตธานาคาราชานมาสิสุปันนาโตเขมามากาสีพุทโศนนาหาหิวัจะหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนา สถานะมากังสูพุทธังชิตาวัชิระหัเถนะสมุตทางอสุลาสิตาพาตโลวาสาวัสิเตอทิมันโตยัสสีโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานะเวฆะสาวปะจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนมุจีสหสตันจะพลริปุตตานางสเพเวโลจาันนามากาสันในหิตตวะพะลิงเสนาหูผัทสามูปาขมูสมัยโยธานิพัทันเตภิกุนนางสมิติงว่านางอาโปจัตเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวัลุนาวาลุนาเทวา โสโมจายัสสาสหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินโนท่าเสตทสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสินโนโมทามานาพิกามงพิกุณังสมิติงวนังเวนทูจัตเทวาสหดีจ่าอสมาจัตุเวยมาจันทสูปันิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยะสูปันิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานัตตานิปุลกิตวาคูมันทะวลากา วสูนางวาสโวเศธโธสักโปปาขาปอรินทะโททะเศตทะสถากายาสเพนนาตะวันนิหนยที่มันโตชุติมโตวนะวนโตยัสสินโนทัมนาภิกามงพิคุนางสมิติงวะนางอัฏฐาคูสหะปูเทวาชะลามขิสิขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมาบุพผานิพาสินโนวันลุนาสหะธรรมาจารจุตตาจารเนชกาสุเรยาลุจีลาคูอาคูวาสาวเนสินโน ถัาเสรษสัทธากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวนะมันโตสัสสิโนโมทามานาพิกามงุงพิกุนังสมิติงวะนังสมานามหาสมานา,ม,า,นามนุษสามนุษสุตมะคิททาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวยายลสัสินโนาถานาัาเศเตทสัทธากายา สัพเพนาะนะัตตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนะวันโตเอสสันสีโนโมทมาาัานาพิกามุงพิกูลนางสมิติงว่านางสุก,กาการุมหาลุนาคูเวคะนาสาสหาโอทาตคายะหะปาโมขาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหารักขชามิสกาจายาส,สัสิโนท่านายังอาคาปะชุนโนโยทิสาพิวัสติทัศเสเตทัถสถากายาสัพเพนาะนะัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนะวันโตเอสสันสโน โมทัมานาภิกามุงภิกขุนางสวมิติงว่านางเขมิตาตุสิตายามากัตกาจาย,ยัสสินโนสัมพิตากาลามาเสตตาชโชตินามาจะอาสวานิม,มานะละติโนอาคูอัฐาคูลรนิมิตาทัศเสตทาสถากายาสะสเพานันตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาันโตยัสสินโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนางสวมิติงว่านัง สัตเตตเทวนิกายาสัพเพนานตตะวันิโนโนามันวเยนาขันชุงเยจันเยสัตถิศาสหาปวุทธะชาติมัคคีลังโอขะตินมะมานะสว่างทักเขโมะขะตะลังนาคังจันทงังวะสิตาติตางสุคมมาประมะโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันานางกุม,มาโลติโจสจะโสปะขะสมิติงวานางสหสสภุมโลกาณมหากรมมาพิติติอุปปมัมโนชุติมันโดพิสมากายโยยัสสิโสทัเสทอิสลาคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจามัชชะ โตอาคาหาริตโตปริวาริตโตเตจัสพเพพิกันเตสินเทเทเวสพรมมะเกมาลาเสนาพิกามีปันสการหาสัมันธิย่างเอธาคันาธาพันธะธาลาเคนะพันธมตุโวสมันตาปริวารเลถามาโวมุจิตะโกจินังอิติตัฐามหาเสนโนกานหาเสนางเปสยิปานินาตละมาหาจาัสรังกัตวานาเพร,าวาาาระวังยถาปวุสโกเมโขทานานโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวัติสังกุโอสยังวเส ปัญจสพังอภ um at ah ah, ินญายะว่าวะคิตตวะนจะคุมมาต่ตัอามันตะยิสัทธาสาวะเกสะเสนและเตมานะเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิกาโวเตจ่าตาปะมมะกรุงสุตตวพุทธสาสาาังบีบีตะลาเขหิปะกามุงเนสังรมันปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสสินโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตตางอเสวนาจะพาลานาง ปฏิทานั่จจเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตมังคารมุตตะมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุเพจจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปานิทิจะเอตมังคารมุตตมังพาหูสันจันจะสิปัญจะวินยโยจะสุสิกิตโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคารมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานางปุตตะถา,าลัสสังฆะโหอนาคุลาจะกรรมันตาเอตมังคารมุตตะมังทานังจะธรรมจริยาจะ ยาตการนันจะสังขหัวนะว่าฉันนิกรมานิเอตมังคลามุตตะมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมะปะมาโทจะทำเมสุเอตมังคลามุตตะมังคาละโวจะนิวาโตจะสันตุตีจากกตัญยุตากาเลนะธรรมะสัมมนาเอตมังคลามุตตะมังขันตีจะโสวะจะสตาสัมมนานันจะทัศนากาเลนะธรรมะสากชัยตมังคลามุตตะมังตะโปรจะ พรมมะจริยันจาอริยสัจจานัทสนานิพาณสัจฉิกิริยาจาเอตมังคลามุตตมังพุทธัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสานะกรรมปติอโศกังวิเรชังเขมังเอตมังคลามุตตมังเอตาทิสานิกะตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพัทโสทิงคัฉันติตันเตสังมังคลามุตตมันติ12บทสวดรัตนปริทยังกิจจีวิทังอิทวาหูลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรมปีพุทธะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุะยังวิลาคังอมตตังปณีตังยัชสกขาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาทิกินจีอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสตรโปริวันนายีสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญยะมาภูสมาธินาเตนะสมุมนวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคาลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตทกขินเหยะสุขัสสะสาวะกะเอเตสุทินานิมหัพลานิอิทัรมปิสังเครละตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัตีโหนตุเยสุปยุตตามันัสาอัทเพนะนิกามิโนโคตะมัสสะสันอิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิผู้ติงกุลชามานาอิธรรมปิสังเครละตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตุขีนางปุรานางนวังนาทิสันพวังวิรัตตาจิตตายติเกพวะสมิงเตคีนะพีชาวิรุณหิันทานิปันติทีลายาไทยมปะทีโปอิทมปีสั่งอิทำปีสังเคระตนานปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทีโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตทันตสปโสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวณขันธโพนะมาโลสหพรมุนา ชิตังอปะชิตังกายิลาตถาลูปัสชันตุโนโสิบสี่วสถเกสะปุตสูรภาสิตามิทังเตนะพระขวตาชานตาปัส,สตารหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมามนุสเวนะมาปรัมมะปลายะมาอิติกิลายะมาปิตะกะสัมปทานเนนะมาตะกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปะลิวิตะเกนะมา ที sea, temple, ่น the is ิชานคขันติยามาพระผารูปะตายธมาสัมโนโนคัลุยะถาตุเมเฮอตานาวาชเนียถาอิเมธรรมากุสลายเมธมาสาวจชายเมธมาวินยูคละหิตายเมธมาสัมมาตาสมาธินาหิตายาทุขายาสังวัตตันติอัตุเมเหปะชะเฮยถายาถาตุเมเหอตานาวาชเนยถาอิเมธรรมากุสลายเมธมานาวจชายเมธมาวินยูปัสสาไายเมธมาสัมมาตาสมาธินา จิตตายาสุขายาสังวัตันติท่าตุเมเหอุปสัมปัชากิหารยาธาติ15บทสาตรอุปณิยสูตรอุปณิยติชีวิตะมัปปามายุงชลูปณีตัสสานสันติตานาเอตังพยังมะณลเนเปขานโนปุญญานิกะยิลาทาสุขาวะหานิปณิยติชีวิตะมัปปามายัางชลูปณีตัสสานสันติตานาเอตังพยังมะณลเนเปขาโนโลกามิสังปัชเฮสันติเปโข โยตากายเะสังยมุวาจายะอุทธาเจตสาตังตสะเปตสาสุขายะโหติยังชิวามาโนปะกะโรติปุญญางธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสนิสังโสธรรมเมสุจินเณนัทุกัติงคจติธรรมจารีสเพสังคาราอนิจจติยถาปัญญายาปสติธานิพินติทุกเขสัมโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายาปสติอท่านิพินทติทุกเขยสัมมาโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานตติยถาปัญญายาปสติท่านิพินทติทุเขยสัมมาโควิสุทธิยาสิบหกสวดปานักชาโดปานักฐานะเมเกทุติยาอหูตักกกาเอตัดัญญายาเมทาวีกะต่างขันเหยะปันักกลางพระหุงเวสารนังยันติปภะตานิวนานิจารามมนุขะ เจตยานิมนุษยสาพยตัชิตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสารนมุตตังเนตังสารนามาคัมมาสัพพทุขาปมุจจะโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังกัญจะสารนางขโตจตาริอริยสัจจานิสัมปัญญายาปสติทุกขังทุกขาสัมมุปาทางทุกขัสัะจะติกมังอริยัญจะทางขีกลางทุกขูปะสมะามีนางเอตังโขสารนางเขมังเอตังสารนามุตตังเอตังสารนามาคัมมะสัพพทุขาปมุจติ สิบเจ็ดบทสวดพัธทธเทกะรัตตะคาถาติต่างนานาวาคาเมยานาปฏิกังเกยานาขตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาถทธตีตามปะหีนานตังอปัตตัญจานาขตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธมังตัทธาตัทาวิปัสสติสังหีรังสังกุปังตังวิทามาลุกูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงอนไมนนนั้้เเ่องงหใป อันเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามะัทะนางสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละคาะเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังขารันเตนะมหาเสนนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหละัตตะมาะตันทิตังตังเวพตเทกะลัตโตติสันโตจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สง,งบย่อมเรี่องบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจการทั้งกลางวันและกลางคืนทันแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล สิบแปดบทสวดพินหาปัญจเวกขคณะปาเะชราธรรมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะดล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิงะอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจัดล่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณะอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะดล่วงพนความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิลานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรม,มสะโกโมหิกรรม,มาทายาทูกรรม,มโยนีกรรม,มพันธุกมมรรมปตะกมมรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤษามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสทายาทภาพระวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอ,เอ,เอวังอามเหเยพินหังวัดปัจจะเวคิตพัง เราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิสัมปตังปุญญาสัมปทานสเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทิยาทานังทตันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาพิลตาโหตุขาชันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาปะลปัตตา เจเกานันจะยังพล,งลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพย์ผสยี่สิบปวสวดเทวตาปฏิฐานาคาถาาหัรธรรมยังปฏิฐานาคาถาโยพาณามเสยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตา,ตาหิงตะหิงตาธรรมะานนนัพระวันตุปูชิตาสวดทิงกะโลนเตถาวิหารมันทะเลเทราจามัชชาณวากาจัพิคโบสารามิกาธานาปฏิอุป,ปาสากา ขามาจัตเทสานิคามาจัอิสนาสัปานาภูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาัวโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวันลังปฏิจเตสัเปปิทุกขัสะการลนตุสังขยังธาตุจีลังสตังธรโมธรรมัตทาราจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควาทายาจะหิตายาจัมหรักตุสัตธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปาปุเนหามะทัมเมอริยะปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปติทานาคาถาหันทามายังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสปุญญสิทธานิกัตตสายานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจพาคิโนโหนตุสันตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจามหังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปะยาทิธาวาอันเยมัชาตะเวลิโนสตตาติตันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุโการาสังสารตาพระวาพระเว ยาตังเยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตตาสเพสัตตาสัทธาหตุอเวลาสุขชีวินโนเคมะป,ปะทันจาปปปโปตุเตสาสะสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอยื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้ว คือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและบิดาข้าพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาฐานเองเถิดก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุค ขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวีนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานเกษมเถิดขอเข้ามาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งจ,จัเจติฐานอุ่างความเพียรและในทรงในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้คนจับทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวิเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกลิล่นพ,พระพิฆนโดยมิี่สมเด็จพระญาณสังวรวัด บวรวิเนศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นตั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรละลิขธรรมมงคลในพระคาถาต่างๆก่อจงสเศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุบุญกุศลค้ับ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทวบูชา ขอบนนุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตรัาธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่อบุณาสตร์และมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยานะสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการปรสานากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจัตุรุจิตช้ทั้ง4คเกลือ,อยุวนะสุข,ขาภระ,ะเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรีฐีทุกท่าน